ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ยืนตรงไหนจ้า
เวลาแปดนาฬิกา
เดินเดินเถอะเราสีเขียวของเรากำลังเลื่อนลอยเฮ้นำชัยพี่น้องสีเขียวของเราจะนำชัยมาเฮ้เย้ยทองนภานภัสสุภาให้ท้าประลองสู่พี่น้องเพื่อนพ้องมาเชียร์ร่วมเชียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โรงพยาบาลเราเราไม่รักใครจะรักใครจะรักโรงพยาบาลเขาเขายังรักในศักดิ์ศรีในศักดิ์ศรีโรงพยาบาลเราให้เขารักคงไม่ดีคงไม่ดีโรงพยาบาลเราโรงพยาบาลนี้ คือโรงพยาบาลราชธานี โรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์สามห้าสามสามห้าห้าห้า ยินดีรับใช้ พวกเราเราทีมกองเชียร์ พวกเราเราทีมกองเชียร์ และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีเขียว ขอย้ำสีเขียว ขอนำเสนอบทเพลงอันเป็นที่รักยิ่งมาร์ชราชธานีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าราชธานีเรานักกีฬา มาเชียร์เราเราสามสี่ราชธานีที่เรารักเชียร์ความรักพวกเราเชียร์จนดับสิ้นเพื่อถิ่นไทยเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ราชธานี แห่งนี้สีเมืองบุญตา
สมศักดิ์คุณค่า ฟูเฟื่องเมืองสวรรค์
ศูนย์รักษาพยาบาลปัจจุบัน ช่วยสร้างสรรค์สุขภาพให้แข็งแรง สุดสวยตึงอาคาร
สูงเด่น บริการเน้นเป็นเลิศเชิดชายอบอุ่นดังนี้พนักงานอุทิศใจกายตามที่สลายราชธานีอยู่คงฟ้าดิน ราชธานีแห่งนี้สีเมืองอยุธยาสมศักดิ์คุณค่าฟูเฟื่องเมืองสวรรค์ ศูนย์รักษาพยาบาลปัจจุบัน ช่วยสร้างสรรค์สุขภาพให้แข็งแรง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด คนสวยตึงอาคารสูงเด่น บริการเน้นเป็นเลิศเชิดชายอบอุ่นดังมิตรพนักงานอุทิศใจกายตามที่สลายพระราชธานี
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้า
สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสอง
สามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสอง หกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดเยี่ยม
ซื่อสัตย์สุจริต
จิตสำนึกบริการทีมงานสามัคคี มีความรับผิดชอบรอบคอบสู่ผลลัพธ์
ห้าหกเจ็ดแปด
ลงสนามลงสนามลงสนามเอาลงสนามลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเราคนจริงคนจริงไม่มีใครหาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนเพราะเพื่อสีเขียวจะได้ของความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือจากสีเขียว จากสีเขียว จากสีเขียวครั้งนี้จงเปลี่ยนเป็นพลังให้กันแข่งดุจดังพายุ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ ลุกขึ้นสู้พวกเราลุกขึ้นสู้นำชัยเฮ้สู้ไม่กลัวตายไม่เคยหวั่นไหวแม้ภัยจะมาพายุโหมกระหน่ำแดดลมซ้ำไม่นำพาสู้ตายไว้ลายชื่อเราชื่อเราอ้าวใคร ใครไม่อยากศักดิ์ศรีใครคงเพลงไม่มีทั้งชีวีเรายอมพี่ให้เราพร้อมเราสู้เราสู้จนตัวตายชีวิตไม่มาลายเราไม่ยอมเราไม่ยอม หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขปรบมือทุกได้ได้ทุกสิ่งอย่าโมเน่งทำไมกันเราจะปรบมือพัน อ้าวสู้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  ซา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  สู้สู้ซาซาไปทางก้าไปทางเกีย ฟังเชียร์เดเดแฟกเฟ่ อ้าวฮูอาเวฮูอาเวเฮียยูอา we can go far can you are far can pay run in run out we can สีเขียวน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นสีเขียวใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีเขียวน่ารัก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  คึกคักเวลาลงเล่นสีเขียวใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก เอ้ามาแล้วจ้าสีเขียวมาแล้วจำเสียงแววๆของหนูได้ไหมอยากบอกคนดู ว่าหนูเป็นใครหนูเองนี่แหละที่หายหน้าเป็นปี สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดขอให้รวยขอให้รวย สุขเกษมแปรปีนะขอให้รวยขอให้รวยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองสามสี่ห้าหกสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนเรือนฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ
มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
คำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
ถ้าจบแล้วขอเสียงดังๆให้กับภาพนี้ด้วย ดังๆให้ดังได้นานๆด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเขาหน่อย
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเหล่าทีมกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีเขียวขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์
ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ